สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผอ.ปรัชญาคะอยากจะทราบว่าทำไมวันนี้ถึงได้มีการเข้ามาสนับสนุนหลักสูตรพัฒนาส่งเสริมมาตรฐานนายหน้าเหรอคะ
ครับผม เนื่องจากเรื่องของการเข้ามาส่งเสริมในหลักสูตรพัฒนาในหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพเนี่ยนะครับ ผมมองว่าช่วงที่ผ่านมาที่เกิดสถานการณ์โควิด เกิดโรคระบาดใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีคนที่สูญเสียตำแหน่งงานตกงานง่ายๆนะครับรวมถึงน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่ออกมาเนี่ยก็ยังหางานทำยาก
อืมค่ะ
เพราะว่าองค์กรธุรกิจต่างๆ
ค่ะ
ก็ล้มหายตายจากไปพอสมควร
อืม
นะครับ เราก็มามองกันว่าเอ๊ะจะมีอาชีพอะไรที่จะ ช่วยให้คนเหล่านี้เขากลับมามีงานทำมีโอกาสในการที่จะหารายได้
ค่ะ
เพื่อจะดูแลครอบครัวดูแลตัวเองได้
ค่ะ
อาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับเป็นอาชีพหนึ่งที่ ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุ ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของวุฒิการศึกษาหรือสาขาการศึกษาที่จบมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่น่าจะส่งเสริม ไม่ว่าจะคนที่ตกงาน
ค่ะ
หรือว่าคนที่เกษียณอายุจากการทำงานแล้ว รวมไปถึงนักศึกษาที่จบมาใหม่
ค่ะ
เขามีโอกาสที่จะเข้าสู่อาชีพนี้ เพียงแต่ว่าต้องมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอาชีพนี้ครับ
ค่ะแล้วในหลักสูตรจะมีการสอนอะไรยังไงบ้างคะ
ในหลักสูตรนี้เราจะให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจ
ค่ะ
นายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นั้นทำหน้าที่ในการเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อความต้องการของผู้ซื้อผู้ขายนะครับทรัพย์สินต่างๆที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เรื่องตลาดของอสังหาริมทรัพย์ มีความรู้เรื่องของขั้นตอนนะครับการซื้อการขายการทำสัญญากฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ตลอดจนมีความรู้ในการที่พอที่จะมองออกว่า ทรัพย์สินที่จะเอามาขายเนี่ยมันควรจะขายกันที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วใคร
อืม
ที่กำลังมองหาทรัพย์สินนี้อยู่ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้คนอยากขายก็จะขายได้ คนอยากซื้อก็จะได้ทรัพย์สินที่ตรงกับใจของเขาครับ
ค่ะ แล้วผู้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรยังไงบ้างคะ
นอกเหนือไปจากความรู้แล้วนะครับในหลักสูตรนี้เนี่ยเราได้จัด
ค่ะ
ให้เขาเมื่อเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน
ค่ะ
กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
พูดง่ายๆว่านอกจากจะได้ความรู้แล้ว ก็ยังจะได้ประกาศนียบัตรนะครับในฐานะที่เป็นผู้ผ่านการอบรมตามมาตรฐานแรงงานวิชาชีพของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อ่า ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยในการสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้เข้าสู่อาชีพนี้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ